พี่น้องสัพยาที่ชัยนาทเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนได้นอนกันไหมหลับตาลงไหมที่ถามแบบนี้เพราะอะไรเขื่อนเจ้าพระยา
ครับ อะฮะ ครับ ครับ
คือเพิ่มการระบายน้ำแตะ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นวันที่สามแล้วนะ
เออ
ทีเนี้ยที่ถามว่าได้นอนกันไหมเพราะว่าหลังท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อนได้รับผลกระทบแน่เออ
ใช่ค่ะต้องเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเดี๋ยวช่วงหน้าเอาใจช่วยพี่น้องสัพยาหน่อยนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กไม่ใส่น้ำตาลทราย ธาตุเหล็กสูงสารอาหารหลากหลาย อร่อยต้องลอง
BDMS Wellness Clinic จับมือ Minor Hotel เปิดตัว Wellness Destination แห่งใหม่ที่อนันตราริเวอร์ไซด์กรุงเทพ ศูนย์ดูแลสุขภาพเชิงป้องกันโดยแพทย์ผู้ชำนาญการ เพื่อขยายฐานผู้รับบริการและขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการพักผ่อน พร้อมเชิญแพทย์ระดับโลกร่วมเสวนาแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดีอย่างยั่งยืน
การท่องเที่ยวเนี่ยหลังจากโควิดเนี่ยจะเน้นเรื่องสุขภาพมากขึ้น การจับมือครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นนะครับสร้างให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางสุขภาพดีๆของโลกได้ในวันหนึ่งครับ